ตอนนี้นะคะเห็นได้ว่าเราออกมาจากความมืดสู่ความสว่างแล้ว
ใช
เพราะว่าคือ
่
เรารอรถไฟรถไฟก็ไม่มาค่ะ มาทีไรก็ no service no service ไม่มีบริการสักที
เราก็เอะใจ เอ๊ะทำไมเนาะ
ทำไมมันถึงไม่มาสรุปก็คิดว่าเป็นเพราะวันขอบคุณพระเจ้าอีกเช่นเคยค่ะทำให้สถานีที่แบบว่าไปไปที่เขาแบบฉันไม่แคร์เธอนะอะไรประมาณนั้น เราก็เลยขึ้นมาเพื่อที่จะรอรถบัสค่ะรอรถบัสไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพิพิธภัณฑ์จะเปิดหรือเปล่า คือหนูก็พยายามเช็คทาง iPhone นะคะ อุตส่าห์มีทั้งทีแต่ว่าอินเทอร์เน็ต ตอบไม่ได้ค่ะฉันเป็นเรื่องน่าเศร้า
รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าช่างมันเราจะขึ้นรถบัสค่ะทัวร์เมือง ไม่เปิดก็ช่างมัน เราจะเป็นประเภท random เพื่อความตื่นเต้น เจอตรงไหนเดี๋ยวเราก็จะลงไปถ่ายรูปจนกว่าจะถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ขึ้นรถ ทางไหนก็ไม่รู้นะคะ ขึ้นหรือลง แต่เราจะไปทางขึ้นเพื่อให้ดวงของเราขึ้น
ถูกค่ะ
นะคะ
อย่างน้อยนะคะ อย่างน้อยข้างๆเรานี่นะคะ ซีวี
ใช่
เอส ค่ะ
จี พี เอส เปิดค่ะ
เปิดค่ะ
โห น่ามหัศจรรย์ใจมาก
ถูก
ต้อง
ดวงเรากำลังจะดีค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ bus stop อยู่ที่ไหนอะคะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยอยู่ทางนั้นนี่ของเราค่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะคะ bus stop ค่ะ
คือหนูมีคำถามอะค่ะ
มีค่ะ
รถเมล์ไม่มาจะทำยังไงอะคะ
<laughs> โปรดติดตาม part ต่อไป เส้นทางการเดินทางแสวง แสวงหาโชคลาภของพวกเรา
ใช่